สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATH Channel นะครับกับพบกันอีกครั้งกับการ reaction ครับผมวันนี้เราจะมา reaction นะครับผมแดนวอร์ x หยิ่นวอร์นะครับผมแดนวอร์หรือหยิ่นวอร์กันแน่เขาจะมา reaction ครับเป็นเบื้องหลังของการถ่าย MV นะครับเพลงน้อยแต่มากนะฮะเขาบอกว่า MV ดีแล้วให้มาดูเบื้องหลังเบื้องหลังนี่เจ็บกว่าฟินกว่าแน่นอนนะครับต้องลองมาดูกันนะครับกับจะฟินแค่ไหนเนี่ยแดนวอร์ x หยิ่นวอร์นะครับผมโอเคนั้นเดี๋ยวไปดูกันก่อนขอบคุณนะครับผมทางช่องพี่แดน Official นะครับที่อนุญาตให้ทำ reaction ได้นะครับโอเคครับไปดูกันเลยเบื้องหลัง 19 นาทีเนี่ยเบื้องหลังนานอยู่นะ
สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่ในช่องด้าน Official วันนี้นะครับผมจะพาทุกๆคนนะครับไปชมเบื้องหลังการถ่ายทำมิวสิกวิดีโอตัวที่ 2 ในอัลบั้ม Dan D Home ซึ่งเป็นอัลบั้มของผมเองนะฮะ เพลงนี้มีชื่อว่าน้อยแต่มาก
เพลงนี้เพราะมากนะจริงๆ
แค่ชื่อก็น่าฟังแล้วนะ โอ้ยตัวเองแม่มเลย และข้อดีของมิวสิกวิดีโอตัวนี้นะครับก็คือผมสามารถตื่นสายได้นะครับ ซึ่งเป็นความใฝ่ฝันของผมตั้งแต่เป็นศิลปินมาตลอดทั้งชีวิตนะฮะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณบ่าย 2นะครับที่ผมยังไม่ถึงกองเลย ในเรื่องนี้นะครับ เรามี
เพราะว่าน้องถ่าย
น้องๆที่น่ารักนะครับมาช่วยกันถ่ายทอดอารมณ์เพลงน้องสองคนนี้ก็คือน้องยินวอปรบมือ
ไปก่อน เราไปถ่ายแค่ตอนนั่งร้องเพลง
<laughs> และเหตุผลที่ผมและทีมงานนะครับ เลือกน้องยินวอมานะฮะอยากจะให้รู้สึกว่าความรักเนี่ยเป็นสิ่งที่บริสุทธิ์มากๆนะครับ ถ้าเรามีความรักดีๆ มอบให้กับกันเนี่ยไม่ว่าอุปสรรคอะไรก็ตามนะครับ เราจะต้องผ่านไปได้จะทำให้เรามีชีวิตอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขนะครับ เอาละนะครับ แล้วก่อนที่เราจะไปดูกันนะครับว่าเนื้อเรื่องมิวสิกวิดีโอเพลงนี้จะเป็นยังไงนะครับ
เริ่มต้นจากเพื่อนเริ่มต้นจากคนที่ไม่ได้
เบื้องหลังจะสนุกแค่ไหน น้องๆหยิ่นวอร์จะน่ารักมุ้งมิ้งกันขนาดไหน ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งช่องแดน Official ก่อนแล้วกันนะครับ ถ้ากดแล้วตามต่อเลย เอาละครับวันนี้เราก็จะใช้ชีวิตอยู่กันนะที่แห่งนี้นะพี่คิวอยู่แถวไหนวะเนี่ยอยู่นานิคมพี่คิวสวัสดีแฟนๆหน่อย
สวัสดีครับ
<laughs> ทักทายกันแล้ว
ยูทูบเบอร์กลับมาแล้ว
ยูทูบเบอร์กลับมาแล้วน้องไม่ต้องกลัว
ยูทูบเบอร์มีกล้องสองด้วย
มีกล้องสองด้วยโห มากลับมาทันทีมันต้องใหญ่ดิงานวันนี้เป็นไงเรียบร้อยราบรื่น
เรียบร้อยกำลังถ่ายอยู่จริงๆต้องไป4ซีนแล้วตอนนี้2
กลับก่อนได้ป่าวะ
วันนี้พี่แดนเปลี่ยนทรงอีกแล้วนะครับผม
เริ่มต้นจากเพื่อน
<laughs> อ๋อเหรอไม่ได้เลือกเหรอ
ชอบแบบเพราะความสัมพันธ์ของหยิ่นวอร์เขาเหมาะกับเพลงนี้มากคือน้อยแต่มาก ไม่มี moment เลยใช่ไหมมีแฟนคลับบอกว่าปกติเป็นคู่ที่ moment น้อยมากๆแต่มันเกิดจากความ real ของความที่เขาสนิทกันแล้วเขารู้ว่า
จริงจัง
เขาไม่ได้สร้าง moment แต่เขารู้ว่าความสนิทของเขามันจะมี energy หรือมันมีพลังงานบางอย่างหรือมัน มี charisma มากพอที่จะมีเสน่ห์กับความเป็นคู่ของเขาได้คือหยิ่นวอร์เนาะ เป็น character ของคู่นี้แหละ
วงการบันเทิง
และเราก็พร้อมจะเล่าเรื่องราวให้กับทุกๆท่านได้ฟังกันนะครับว่ามิวสิกวิดีโอวันนี้เนื้อเรื่องของเราเป็นยังไงพี่คิวครับเบิกตัวพี่คิว เล่าหน่อย
แต่ชอบนะที่พี่แดนเขาหยิบมุมนี้ออกมาถ่ายทอดเนาะ
เขาบอกว่ามันคือความรักของชายคู่หนึ่งเพื่อน
ผู้ชาย
ความรักของชายคู่
ชาย
เพื่อนชายกันแล้ว
หนึ่ง
เออ
เขาก็เป็นเพื่อนกันมาก่อน
ใช่
แต่ตัวผู้ชายคนหนึ่ง
เคยเจ้าชู้มาก
เคยเจ้าชู้กับผู้หญิง
เออ
เจ้าชู้มากด้วยอ๋อเพิ่ง
ด้วย
ใช่ใช่ใช่
รู้
ผู้หญิง
ผู้หญิงในเรื่องใช่
เคยเจ้าชู้อยู่กับผู้หญิงวันหนึ่งเขาก็ได้
ค้นพบแล้วว่า
ค้นพบว่าเขาเจอคนคนหนึ่งที่ใช่ซึ่งเป็นคนใกล้ๆตัวเขานี่เองแล้วเขาก็เลือกที่จะใช้ชีวิตทั้งหมดอยู่กับเขา
บทมันคือตัวเขามากเลยอะ
เอาจมูกชนกันนิดนึงค่ะนิดเดียว คือใส่กันได้ไหม
And action ปึ๊บ
คู่นี้เป็นแบบคู่ที่สั่งได้อะ
สไตล์การเล่าเรื่องใน MV เราอะพี่คิว
อ่ะฮะ
เราชอบมากเลยเว้ยตอนที่ present มาคือที่บอกว่ามันเป็นแบบผ่าน เวลาผ่านเวลาใช่ป่ะ
time loop ใช่ มันคือการเหมือนแบบว่าหยุดเวลาไว้ที่เนี่ยคือแค่อยู่ด้วยกันมันก็เหมือนการหยุดเวลาแล้ว
ชอบฉากนี้ ดูแลตัวเราทำงาน
ก็คือเหมือน loop time เนี่ยมันก็จะไม่ไปพ้นจากตรงเนี้ยเพราะว่าเรารวยมากเราเลยถ่ายที่เดียว
เฮ้ยไม่ใช่มันเป็นคอนเซปต์ไงคอนเซปต์น้อยแต่มาก
อ๋อ อ๋อโอเค
less is more
อ่า
ใช่เราก็เลยแบบวนถ่ายที่เดียว
ก็ยังไม่ดีขึ้น
เรื่องราวที่เกิดขึ้นแบบในที่เดียวเนี่ยแต่เวลาเปลี่ยนไปเรื่อยๆจากวันเป็นคืนเป็นเดือนเป็นปีอะไรเงี้ยก็เหมือนอยู่ด้วยกันตลอดเวลาอะไรประมาณนั้น
หลายๆสถานการณ์
ประมาณเอาประมาณนี้ก่อน
แล้วไม่ต้องเอา ช่วยเล่าเรื่อง MV ตัวเนี้ย
เช็คอะไร
เช็คอะไรแป๊บนึงนะคะ
เช็ค eyeline เช็ค eyeline จังหวะที่
ไม่ดี เดี๋ยวกลับมาที เรื่องราวมิวสิกวิดีโอเพลงนี้ฮะเป็นยังไงครับช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับคุณบุ้งกับครับโห
เหมือนช่องเจ็ดเหมือนกันนะ การเข้าของเราอะ
เล่าอย่างนี้เลย
พี่แดนอยากใกล้ได้ไหมคะ
ได้ครับอย่างนี้เดี๋ยวนี้
Daybed มันคือเหมือนพูดถึงเตียงหรือว่าที่พักที่หนึ่งที่ให้ความรู้สึกปลอดภัยเป็น safe zone กับคนคนนั้น ก็เลยตีโจทย์จากชื่อเพลงค่ะ ก็เลยคิดว่าสถานที่ที่น่าจะเกิดก็คือเตียง
ครับ
เราก็คิดว่าถ้าเล่าเตียงนอนอย่างเดียวอ่ะจะทำยังไงให้มันน่าสนใจ ก็เลยคิดถึงความสัมพันธ์ของคู่คู่หนึ่งที่เราผ่าน loop เวลาค่ะ จะเห็นความสัมพันธ์ตั้งแต่ความเป็นเพื่อนกัน เริ่มรักกันแล้วก็สุดท้ายอยู่ด้วยกันจนแก่เฒ่าค่ะ
อ๋อคอนเซ็ปต์เป็น Daybed ก็เลยอยากจะให้ถ่ายทอดผ่านบทที่บนเตียงเนาะ
ไปดู
แต่ทุกๆอย่างมันเกิดขึ้นบนเตียงในแต่ละช่วงเวลาที่มันแตกต่างกันมันเปลี่ยนผลความสัมพันธ์ที่พัฒนาขึ้นไปทุกๆวัน
โอเคผ่านเลย ไปแค่มือเลยนะ
เขานอนด้วยกันกี่ปีเขาถึงจะเป็นแฟนกันตกลงกันเนี่ย
ยังไม่รู้ไงว่าตัดออกมาจะจดจำวันไหนแต่ผมมาจดจำซีนหมอนได้เป็นอย่างดี
สิ่งที่ตีกันจนแบบว่าเป็นขนวุ่นวายอะนะ
ตัว กระโดดทับเลยกระโดดทับมาต้น
นี่คือโอ้ออกแรงเต็มเหนียวมาก
ใจเย็นค่ะ
ดึงหน่อยดึงขึ้น ไม่เอาไม่เอา
ไม่ไปอ่ะโอ๊ยไม่ไปเหรอ
ไม่ตื่นใช่ไหมไม่ตื่นใช่ไหม ไม่เฮ้ย
นี่ดู WxY อยู่ปะเนี่ย
ตีเลยตีตีไปไป
โอ้โห
จริงๆคนรักกันเขาตีกันอย่างนี้
เรามีความในใจอะไรป่ะเมื่อกี้ตอนตีเหมือนจริงจังมาก
เหมือนจริงจังมาก
เราอยากทำให้มันเต็มที่นะแต่ว่าอยากให้มูดแบบน่ารักน่ารักใช่ไหมแต่ว่าพอมันไปอยู่
มูดจริงจังมากอะ
ไอเราก็ดูมวยปั้มมาเยอะไง
ดูมวยปั้มมาเยอะ
มูดนักมวยปั้ม อย่างเช่นผมมีท่าศอกมหาชนผมเดือดร้อนเลย ศอกไปปุ๊บเตียงหักเลยแต่ดีนะที่ซ่อมกลับมาได้
โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้นี่ดู MMA มากไปปะเนี่ย
ใส่ไม่ยั้ง
มวยกรงอ่ะที่ต้องรักคงล็อกขา
ดูหน้าผมก็คือ หันตามแรง
เหมือนโดนพี่แกล้งอ่ะ
เหมือนขนตัวร่วงเหมือน
ขนตัวร่วง
มีอะไรในปากเหมือนกินไก่ที่ไม่ได้ถอนขนมันโรแมนติกดีนะ
หายใจไม่ออกอ่ะเดี๋ยวเราแบ่งกันตีนะตีสองทีแล้วยิ้มแล้วก็ผัดกันตีแล้วก็หัวเราะผมกั้นหายใจตั้งแต่ action แล้วจะให้ผมแบบ มันไม่ได้ปะ
มันเข้าปากเข้าโอ้โหโหดมากอันนี้ คือตีกันโหดแต่พอมาดึง slow มาดูน่ารักนะ
ต้องเอาลูกกิ้งที่มีชุดนะ สะบัดแล้วยังอยู่เลย
มันหายใจไม่ออก
คือเขา improvise กันเองได้แบบว่าไหลลื่นมาก
แต่ว่างงนะซีนเนี้ยคือซีนที่ผมต้องปลุก
ถึงบอกว่าเขามี energy แล้วมีความ charisma ในความเป็นตัวเขาอยู่แล้วไม่ต้องบิวอะไรเยอะ
แล้วไม่ต้องไปเรียน
ปล่อยเขาเล่นกันไปเหมือนกับจับสองคนโยนลงไปให้เขาเล่นกันเอง โยนโจทย์อะไรไปก็เล่นได้หมด
ไหมอ่ะก็รกแต่ไม่มีฝุ่นก็คือแบบเก็บกวาดฝุ่นทำบ่อยๆแต่แบบนี้มันหาของเจอนะ
นี่ก็บรรยากาศก็อบอุ่นน้องๆก็น่ารักนะเข้าใจความรู้สึกแล้วนะครับว่าเวลาเราดูความรักอะไรที่มันเป็นบริสุทธิ์แบบนี้เนี่ยมันไม่ว่าความรักจะเป็นแบบไหนก็ตามเป็นเพศไหนความรู้สึกอะไร
ไม่ธรรมดาเห็นไหมหยิ่นวอร์
ดูเขาแล้วก็มีความสุข
ที่เล่น MV ครับพี่แดนคิดได้ว่าแบบว่าถ้าสมมติสองคนนี้รักกันจะเป็นยังไง
เป็นภาพที่อยากได้ moment น่ารักแต่ว่าเราก็ improvise กันอ่านว่าอะไรวะภาษาอะไรวะมันไม่ใช่ภาษาอังกฤษด้วยซ้ำมันเป็นภาษาอังกฤษที่มีขีดของภาษาจีนนะมันคือภาษาอะไรอะ
เยอรมันหรือฝรั่งเศสล่ะ
เฮ้ย
ขอหน้าใกล้
ใกล้ได้แล้ว
มองหน้ากันมองหน้ากัน
เพื่อนกันเขาไม่แก้แบบนี้
เป็นครั้งแรกที่ได้กำกับนักแสดงวายค่ะก็มีความรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ไม่รู้ว่าจะทำได้จริงๆใช่ไหมเพราะ
ผู้กำกับยังเกรงเลย
คนที่เสพวายอะค่ะจะมี taste บางอย่างอยู่อะไรเงี้ยค่ะแต่พอได้แบบไปศึกษาจริงๆหรือได้มากำกับจริงๆอะความเป็นวายมันก็เหมือนชายหญิงหรือเพศ
ใช่
ทุกเพศอะค่ะก็จะมีความน่ารักอะไรอย่างนี้เลยค่ะ
จริงๆคนรักที่เป็น LGBT เขาก็รักกันไม่ได้แบบว่าต้องเป็นผู้ชายผู้ชายรักกันอย่างนี้หรอกเขาก็มีความเป็นผู้ชายผู้หญิงนั่นแหละ เวลาคนแสดงความรักก็เหมือนกันหมดนั่นแหละ
ดูมีความสุขดีอะใช่ไหมฮะ เฮ้ยตึงเหรอ
อ๋ออะไรฮะ
ไงบ้างวันนี้
ดีครับดี
พี่ได้ยินเสียงแบบว่าฟาดเอาหมอนฟาดกันหัวทิ่มเลยอะ
ใช่ครับก็คือ
การแสดง
วันนี้ต้องขอบคุณน้องมากเลยทำให้การทำงานของผมนี่แบบสบายมากปกติเนี่ยเป็นความใฝ่ฝันของพี่นะที่แบบว่าอยากจะออกกองตอนบ่ายสองบ่ายสามบ้างอะไรเงี้ยครับทำความฝันของพี่เป็นจริงขอบคุณมาก
ดีใจด้วยครับ
วันนี้มาถ่าย MV ก็รู้สึกสบายใจมากครับเพราะว่าเป็นการทำงานที่ง่ายๆเป็นสิ่งที่เราต้องการอยู่แล้วอย่างที่บอกนะครับทำงานน้อยๆนอนเยอะๆ เหมือนคอนเซปต์ MV นะครับน้อยแต่มาก
วันนี้พี่แดงชิลมากเลยมาบ่ายแล้วยังมานอนเลยครับเนี่ย
ได้พี่ได้
ดีกว่าแบบนี้อีกแล้วตัวหน้า
พี่แดนมีแต่คำว่าหล่อค่ะพี่แดนก็ดีค่ะเป็นศิลปินมืออาชีพเนาะถ่ายกี่เทปก็เล่นได้หมดเลยค่ะ professional
แหมก็พี่แดนเป็นผู้กำกับซีรีส์เนาะ คือละครก็เล่นได้นักร้องก็ร้องได้
อะไรครับเนี่ยทำไมมานอนอะไรตรงนี้ครับเนี่ย
เราถ่ายภาพนิ่งไงเวลาเราทำ MV อ่ะเราอ่ะต้องมีปกสวยๆแล้วทำให้คนเนี่ยคลิกเราก็ต้องเน้นปั้นหน้าตาจิกวิธีจิกตาเนี่ยทำกดคางลงนิดนึงตาเนี่ยโฟกัสให้พุ่งตรงไปที่คนที่เราหมายปอง
พูดอะไรไปเรื่อย
พูดอะไรไปเรื่อย
นี่ไงจิกไหมจิกกล้องนี่ต้องเป็นเข้าวงการอ่ะต้องจิกกล้องเป็น เมื่อกี้เราถ่าย ลายซิงค์ไปแล้วคอนเซ็ปต์ก็คืออยู่บนเตียง
ทำไมวันนี้มาบ่ายแล้วมานอนเอาเนี่ยครับ
มันเป็นคอนเซ็ปต์วันนี้ก็คือทำงานน้อยๆนอนเยอะๆนี่ตรงคอนเซ็ปต์เพลงน้อยแต่มากทำงานน้อยนอนมากๆ
ทีนี้ปิดไฟครับผมนอน
<laughs> โรแมนติกที่เรากำลังเฝ้าดูเขารักกัน นะครับ ความรู้สึกตอนนี้
ทำอะไรอ่ะ
ผมเด็กไทยให้กันแล้วก็มีรอยยิ้ม กุ้มกลิ่ม
จัดผมให้ด้วยค่ะ
นี่เลยดูดู
มอจัดผม
ลุก
รบกวนพ่วงกับมากพ่วงกับแบบ พี่แดนพูดข้างๆหูอย่างเงี้ยเลย
ยิ้มมอง มองมอง
งงแล้วงงแล้วพุ่งกับงงแล้วงงแล้ว
แกครับจ้า
เข้าใจความรู้สึกเลยครับว่าคำว่าจิ้นเนี่ยมันเป็นยังไงขนนี่ขน
ลุก
ขนลุกเลยใส่ CG เพิ่มให้ขนลุก
เจ็ด
นี่นอนทั้ง MV นะครับเนี่ย
นอนทั้ง MV ถ้าอยู่กับคนที่แอบชอบในบ้านด้วยกันก็คง หาอะไรมากินด้วยกันอะอร่อยอร่อยแล้วก็ผมว่า moment ตอนกินข้าวด้วยกันมันมีความสุขไม่รู้เป็นเองคนเดียวหรือเปล่านะหากินข้าว
เทียนดับ ลมมันแรงอะเนาะดับอีกแล้วว่า
Happy birthday กิจกรรมอะไรอะครับ เอาไงดีอะกินข้าว
เหมือนกันเลยอะ
หาอะไรมากินด้วยกันอะอร่อยอร่อย
ใจมันตรงกันเนาะ
เห็นไหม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 
เอามีคนตอบเหรอ กินข้าวเฉยๆ
บอกแล้วสองคนนี้มันสิงกัน
ตอนที่ทำงานกับน้องหยิ่นวอร์ใช่ไหมคะ ตอนแรกก็รู้สึกจะกำกับน้องได้ไหมเพราะว่าน้องมีความเป็นนักแสดงมืออาชีพ แต่ว่าพอได้มาทำจริงๆอย่างเงี้ยค่ะ น้องมีความน่ารักมีความ friendly มากเลยค่ะ แล้วก็ให้ทำอะไรก็ทำหรือว่าบางอย่างที่ไม่คิดว่าน้องจะทำได้อย่างเงี้ยน้องก็ทำให้อย่างเงี้ยรู้สึกประทับใจมาก
ก็ถึงคิวเราแล้วนะครับ เป็นลาย sync ภาคกลางคืน เป็นชุดแล้วเราก็จะเป็นคนที่ ปิดกล้อง
แต่ในสิ่งที่แบบว่าคนที่ให้เคยได้ยินคนเขาพูดถึงแล้วตอนที่ทำงานกับหยิ่นวอร์
ถ้าให้เลือกได้ MV ตัวหน้ามาบ่ายสอง
เพื่อนๆที่เคยร่วมงานมาด้วยกันอะไรเงี้ยทุกคนพูดเหมือนกันหมดว่าหยิ่นวอร์เป็นคู่ที่น่ารักแล้วก็
ก็คือผมสามารถตื่นสายได้
สั่งอะไรก็ได้
เป็นความใฝ่ฝันของผมตั้งแต่เป็นศิลปิน
บอกแค่บอกน้องน้องทำให้ได้ คือสุดยอดมาก
น้ำตาแดนนะ
ผมเห็นพี่ก็ง่วงทั้งมาเช้ามาบ่ายนี่ก็ง่วงเหมือนกันนะ
แรงนะ
คือเป็นคนที่ตั้งใจและทุ่มเทกับการทำงานมากๆแล้วก็แบบใส่เต็มมากอ่ะคือให้ใจร้อยอ่ะ
ล่าสุดของพี่แดนนะครับผม เป็นศิลปินระดับจักรวาลแล้วนะครับเห็นดวงดาวข้างหลัง
คือแบบสุดๆมากที่ได้เคยได้ยินมานะน้อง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 เต็มที่แบบ
ใช่เลยครับ
ทุกงานเลยอะ
ใกล้หลับไปเลย
ถึงบอกว่าสปอนเซอร์คนไหนได้ไปคุ้ม แล้วเวลาเหมือนเขาเอาเขาไปออกด้วยกันนะสิ่งที่มันได้คืออะไรมาคือเขามีที่เราบอกมีเขามี energy ต่อกันอยู่แล้วอะ
ต้องพี่แดนค่ะ เป็นแฟนคลับพี่แดนอยู่แล้วค่ะ
พูดกับแฟนคลับพี่แดน
เลยมีหมดเลยตั้งแต่
ก็ว่าเมื่อกี้บอกให้อยู่ห่างๆเขากลัว
จนถึงซื้อซีดี box set วัยรุ่นไฮ
เขิน
อันนั้นก็มีอันเนี้ยเป็นความสูงสุดของชีวิตกำกับแล้วที่ได้กำกับศิลปินที่ชอบตั้งแต่เด็กเนี่ยรู้สึกว่ามาถึงจุดสูงสุดแล้วจริงๆ complete แล้ว
จริงๆเป็นเกียรติมากเลยครับที่ได้ทำงานเนี้ยคือผมเกิดมาทั้งหมด 27 ปีผมว่าชีวิตผมมีความหมายแล้วรู้สึกดีใจพี่แดนเนี่ยเราก็ตามมาดูตั้งแต่เด็ก นี่อยากตกอยู่ในสภาวะ ทิ้งตัวแล้วก็นี่ถอยแล้วจะอายจะเดินฟรีสไตล์ซาแบบสั้นๆในยังไม่ถอยนั้นใจ แน่นอนมาล่ะ
FC ตัวจริงไง
ครับผม
แต่ชอบซีนเนี้ยที่ถ่ายแต่เงาอ่ะ
อวยลูกมาก
บิวพุ่มกับไงวะ เขาหล่อ
จะได้ผ่าน
ผ่าน
ถ้าเกิดยุคเดียวพี่แดนเป็นไงนะครับ
เอาจริงไหมผมว่าเขาคงจะเป็นเบื้องหลัง เขาไม่ได้เกิดนะคือผมก็จะเป็นคนที่ร้องตกอยู่ในสภาวะทิ้งตัว เทปออกไปอ่ะโดนด่าจบผมชอบพี่แดนมากเลยนะ
แล้วสำหรับ MV ตัวนี้นะครับใครที่เป็นแฟนคลับน้องหยิ่นวอร์นะฮะ ไม่ต้องกลัวความฟินที่ทุกคนยังเคยรับรู้และชื่นชอบกันมิวสิกวิดีโอตัวนี้ไม่ได้หายไปไหนมากขึ้นละมุนขึ้นขนลุกยาวขึ้น น้องๆน่ารักมากจริงๆแต่ละช็อตแต่ละมุม แม่ไม่เห็นจะพูดอ่ะต้องดูแล้วจริงๆดูรอบเดียวไม่ได้ด้วยต้องดูหลายๆรอบหรือใช้คำว่าปั่น ปั่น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 ไปเรื่อยๆรับรองนะครับฟินจิกหนอนแน่นอน
จิกหมอน
รับรองนะครับฟินจิกหมอนแน่นอนครับผม เฮ้ยปิดได้เฉย อะไรวะ คิวมากขอบคุณมากเจอกันสวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวนะครับ ไปแล้วครับบ๊ายบายขอบคุณมากนะเจอกัน เจอกันเจอกัน
โอทีต้องมาแล้วโอทีต้องมาแล้ว
มีโอทีคัด
โอเคครับ เห็นไหมสิ่งที่เราจับได้คืออะไรไหมเราจับได้คือว่าเราต้องมีประโยชน์ที่ผู้กำกับพูดว่าเขาไม่เคยกำกับวายมาก่อนเลยเขาเลยไม่แน่ใจว่าการกำกับคนสองคนเนี่ยมันจะยากแค่ไหนที่เป็นแบบผู้ชายผู้ชายสองคนอะไรเงี้ย เราบอกเขารู้สึกว่าไม่ยากเลยเขาก็รู้สึกว่ามันก็เป็นความรักของผู้ชายผู้หญิงแหละที่เขามีต่อกันอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเราก็กำกับเหมือนผู้ชายผู้หญิงเลย นี่แหละสิ่งที่เรารู้สึกว่า ประโยชน์เนี่ยตรงมันดีตรงไหนไหมมันดีตรงที่ว่า LGBT หรือใครก็ตามเวลาเรามีความรักกันนะความรักมันความรักเว้ยความรักมันคือความรักมันเป็นสิ่งที่มันเหมือนกันไม่ว่าจะเกิดกับใครก็ตามมันจะไม่มีมันเป็น pattern เดียวกันกับการแสดงความรักต่อกันเพราะฉะนั้นมันจะไม่มีแยกหรอกว่าหญิงชายชายหญิงหญิงหญิงจะเป็นแบบไหนอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นความถ้าเราแสดงความรักต่อกันอ่ะมันมี pattern ที่มันไม่ได้ต่างกันมากเพราะฉะนั้น เราอย่ามองแค่ว่าเป็นเกย์ต้องคิดแบบนี้เป็นหญิงหญิงต้องคิดแบบนี้เป็นชายหญิงต้องคิดแบบนี้จริงๆแล้วความรักมันยูนิเซ็กแต่ความรักมันไม่มีเพศความรักมันเป็นเรื่องของคนสองคนอยู่แล้ว ทีนี้ที่เราบอกคือทำไมน้องเขาถึงรู้สึกว่ากำกับง่ายขึ้น เขาโชคดีที่ได้หยิ่นวอร์พูดเลยเพราะว่า หยิ่นวอร์เขาเป็นคนที่ถ้าเขาได้ยินการทำงานมานะเขาเป็นคนที่ใส่เต็มทุกการทำงานแล้วเวลาใครขออะไรเขา request แบบเขาทำให้ได้เลยและอย่างหนึ่งคือสองคนเนี่ยเขาเป็นคนที่เราบอกแล้วเขามี charisma หรือ มันมีความที่เป็นพลังงานบางอย่างที่มัน synchronize ต่อกันอะไรเงี้ยพอมันสองคนมันเชื่อมต่อกันเนี่ยเวลาเขาเล่นอะไรออกมาแล้วมันลื่นอ่ะเหมือนแค่แบบสั่งหยุดก็หยุดได้สั่งเปิด on ก็ turn on ปุ๊บก็ทำได้เลยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นพอมันเป็นเคมีของสองคนอ่ะแล้วผู้กำกับก็จะทำงานง่ายขึ้นเพราะว่าเขาต้องการซีนแบบไหนที่มันเป็นซีนแบบละมุนละมุนแบบไหนหรือจะซีนที่หวานแบบไหนเนี่ยเขาแค่สั่งเปิดสวิตช์สองคนนี้ทำได้ โชคดีด้วยที่ได้สองคนนี้มาแล้วพอสองคนนี้มันเป็นเคมีที่แบบ มันเป็นเคมีที่ พูดไม่ถูกเนาะคือเขาไม่จำเป็นต้องพยายามให้เหมือนกับเป็นแฟนกันแต่มันจะมีความเป็นแฟนกันอยู่ในนั้นอยู่แล้วเวลาเขาสองคนเล่นออกมาเพราะฉะนั้นเขาแค่ส่งสายตาให้กันหรือแบบอมยิ้มให้กันน่ะพองานภาพมันจับไปอ่ะการพูดการจาจะทะเลาะกันอยู่ก็ได้นะจะตีกันอยู่ก็ได้นะแต่แค่สายตากับตาที่มันสบตากันหรือว่าการ แววตาที่มันมองอยู่มันจะเป็นอีกความหมายหนึ่งทันทีฉะนั้นตาเสือไปมันจะเหมือนกับคนนี้กำลังแบบมีความรักต่อกันอยู่พอดีมันก็อธิบายได้อย่างหนึ่งคือสองคนนี้ลึกๆเขาแบบค่อนข้างจะ synchro กันเห็นไหมบอกว่าถ้ามีแฟนจะทำอะไรก่อนก็คงจะกินพาไปชวนไปกินเหมือนกันเลยสองคนอะไรเงี้ยมันมีไลฟ์สไตล์บางอย่างที่มันเหมือนกันนะเวลาคนมันมีอะไรที่มันเหมือนกันเยอะมันก็จะ sync กัน โอเคเขาถือว่าเป็นเบื้องหลัง MV ที่น่ารักนะครับผมก็มาดูน้องๆเนาะฉากที่ยากสุดกลายเป็นฉากตีหมอนเนาะให้เป็นขนนกเพราะว่ามันเป็นฉากที่แบบ มันเข้าคอแล้วขนมันกระจุยกระจายมากดูขนดิติดตัวเต็มแบบ ติดตัวตัวหยิ่นเต็มตัวหมดเลยอ่ะโอ้ค่อนข้างที่จะแบบว่า น่าจะเป็นสิ่งที่ถ่ายลำบากอยู่ สุดท้ายไม่ใช่ว่ะซีนถ่ายลำบากสุดคือใช้เนคไท สมมติน้องเผื่อผูกเนคไทไม่เป็นหรือว่าแบบเนคไทเพราะว่าอะไรเพราะใกล้หน้าใกล้เดี๋ยวเขินอะไรอย่างงี้อ่ะไม่แน่ใจตัวน้องอ่ะไม่ได้บอกว่าซีนไหนยากสุดแต่คนดูเหมือนก็น่าจะรู้ว่าซีนที่ยากสุดคือเนี่ยตีหมอน ขั้นตอนเยอะ โอเคครับวันนี้ประมาณนี้นะครับผมกับการ reaction นะครับผมกับเบื้องหลัง Behind the Scene กับเพลง น้อยแต่มากนะครับของพี่แดนวรเวชนะครับผมอย่าลืมไปปั่นวิวให้กับ MV กันนะครับผมตอนนี้จะ 500,000 วิวแล้วนะครับผมก็อย่ารีบๆไปดูกันนะครับผมช่วยๆกันดูเป็นเพลงที่เพราะมากนะ บางคนอาจจะไม่ได้ปั่นวิวไงไปฟังสตรีมมิ่งออกจากสตรีมมิ่งมาก่อนแล้วก็มาปั่นวิว YouTube ก่อนเปิดผ่าน YouTube ก่อนนะครับผมเพื่อจะให้น้องยอดวิวเนาะอย่างน้อยต้อง1 ล้านแหละต้องได้แต่จริงๆพี่แดนเพิ่งไปร้องเพลงนี้ตอน T-Pop Stage นะ เพราะมากบนเวที โอเคครับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับติดตามที่สี่ช่องทาง YouTube Instagram Twitter และ Facebook ครับวันนี้พี่แฮมไปก่อนละครับ Happy สงกรานต์ Holidays นะครับขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆครับผมไปแล้วบ๊ายบาย